สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาแนะนำสำหรับหลายๆท่านที่สนใจในอาชีพการเลี้ยงจิ้งโกร่ง สิ่งสำคัญสำหรับมือใหม่ที่กำลังก้าวขาเข้าสู่วงการการเลี้ยงแมลงนะใช้คำว่าก้าวขา ที่กำลังให้ความสนใจในเรื่องของการเลี้ยงจิ้งโกร่งนะคะ อันดับแรกที่ท่านจะต้องใส่ใจนั่นก็คือบ่อเลี้ยงจิ้งโกร่งค่ะ บ่อเลี้ยงถือเป็นหัวใจหลักของการเลี้ยงจิ้งโกร่งเลยนะ เขาจะเลี้ยงคนละแบบกับจิ้งหรีดเลยค่ะ ถ้าอยากจะให้เขารอด เพื่อนๆจะต้องใส่ใจในเรื่องของบ่อเลี้ยงเป็นสำคัญ วงบ่อปูน วงบ่อปูน หรือวงอะไรต่างๆ พวกนั้น เลี้ยงไม่ได้ค่ะ ขาร่วงตาย ตายแน่ๆ เสียเงินทิ้งค่ะ ให้ทำบ่อเป็นแบบที่น้านิดแชร์ไว้เนี่ยจะดีมากๆ หรือให้นึกถึงบ่อตั๊กแตน ที่มันโล่งๆอะค่ะ วางในที่ร่มอากาศมันจะปลอดโปร่ง แต่ถ้าเป็นบ่อแบบนั้นให้เพื่อนระวังในเรื่องของตัวเล็ก ตัวเล็กฟักออกมาใหม่ๆ ตัวจะคล้ายมดเลย มันจะลอดมุ้งได้นะคะ ฉะนั้นต้องกันพื้นที่ให้สำหรับตัวเล็กลอดออกไม่ได้ด้วย พอโตมาเขาลอดมุ้งไม่ได้ก็ปล่อยเขาเป็นอิสระได้เลย แผงไข่ที่เราใช้กับการเลี้ยงจิ้งหรีดไม่จำเป็นสำหรับจิ้งโกร่งค่ะ อย่าไปใส่เยอะ อย่าไปใส่มาก มันจะอับ จิ้งโกร่งไม่ชอบ แล้วก็จิ้งโกร่งชอบพืชผักค่ะ พอเขาฟักมานี่เพื่อนๆลงพืชผักให้ได้เลย ทีนี้แผงไข่ไม่จำเป็น เพราะว่าเราลงพืชผักอย่างนี้ลงใบกล้วย เขาก็จะเกาะอยู่ตามใบกล้วย มีพื้นที่หลบ มีพื้นที่อาศัยอยู่ได้ แล้วเราลงอยู่ตลอดอ่ะ เขาก็จะมีพื้นที่ลง เขาจะมีพื้นที่แอบอยู่ตลอด ฉะนั้นไม่ต้องห่วงในเรื่องพื้นที่อาศัยนะคะ ส่วนวิธีการเลี้ยง อันนี้แนบเป็น playlist ให้อยู่ในช่องน้านิดคนเลี้ยงแมง สำหรับท่านไหนหาไม่เจอทักแชทเข้ามาค่ะ อันนี้ส่งให้ วิธีการทำบ่อเลี้ยงจิ้งโกร่งเหมือนกัน ฝากถึงเพื่อนๆที่เลี้ยงจิ้งหรีด บ่อเลี้ยงจิ้งโกร่งเราสามารถเลี้ยงจิ้งหรีดได้รอดแน่ๆค่ะ เนื่องจากจิ้งหรีดเราจะมีปัญหาในเรื่องบ่อเกิดแก๊สง่ายเนาะ แล้วก็มันร้อนอบอ้าวด้วย ถ้าใช้เป็นบ่อแบบเนี้ยเลี้ยงจิ้งหรีดได้ เลี้ยงจิ้งโกร่งดี ผลผลิตเพิ่ม รายได้เพิ่ม ต้นทุนน้อยลง จริงๆค่ะ ในนี้ confirm